สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ จะพาเพื่อนๆขึ้นเหนือค่ะ เพราะว่าตอนนี้ใกล้หน้าหนาวแล้วเนาะ เผื่อใครได้แวะไปจังหวัดนี้ค่ะ จังหวัดสุโขทัยค่ะ ก็แวะไปวัดนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นวัดดังแห่งหนึ่งเลยค่ะ ก็คือวัดศรีชุมนะคะ วัดศรีชุมนะคะ ง่ายมากเลยก็คือ จอดรถที่ข้างหน้าแล้วก็เดินเข้าไปด้านไหน ก็คือตรงตัววัดตรงที่เห็นโจยืนอยู่เนี่ยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าภาพอาจจะดูเก่าไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราไปตั้งแต่ 5 ปีที่ผ่านมาแล้วเนาะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะเป็นบริเวณของวัดนะคะ วัดเนี่ยมีความขึ้นชื่อมากเรื่องขององค์พระนะคะ ที่สวยมาก สวยงามมากนะคะ แล้วก็มีตำนานพวกเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะค่ะ เล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนเนาะ เวลาจะมีการออกทัพหรืออะไรอะค่ะ ก็จะมาขอพรที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เล่าว่ามีเสียง กังวานออกมา เสียงอวยพรเอ่ย เสียงปลุกใจให้ฮึกเหิมเอ่ยอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เป็นที่มาของพระพูดได้ด้วยนะคะ ถ้าไปสุโขทัยแล้วอย่าลืมวัดศรีชุมนะคะ อันนี้เน้นย้ำไว้เลยค่ะ นี่นะคะ ตรงประตูทางเข้านะคะ มองไปก็ยังเห็นตัวพระค่ะ เพราะว่าพระพุทธรูปนะคะ มีขนาดใหญ่มากๆเลยค่ะ และนี่ก็คือส้มใน 5 ปีที่แล้วนะคะ ค่ะ ถ้าชอบยังไงนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ